อย่างเดียว
ครับ
บางอย่างที่เราอยากตอบ เรารู้มาว่ายังไงยังไงเนี่ย เราอยากตอบมากๆเลย แต่ว่าต้องไม่ตอบ เพราะเขาจะแคปข้อความเราไปประจานไปแขวนทุกที่เลย
อืม อืม
แล้วคือมันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่รู้เรื่องอะไร แล้วเขามามาด่าเราเอาเราไปแขวนในช่อง ยูทูบ ต่างๆ เยอะแยะมากมาย
ครับ
แล้วมีคน เอ่อถ้าคอมเมนต์ร้อยคอมเมนต์อ่ะ มีดีอยู่สิบ
ครับ
เก้าสิบนี่คือด่าด่าแบบหยาบมาก คือตระกูลสวนสัตว์มาหมดเลย แล้วก็นรกนี่เต็มเลยค่ะ
อืม อืม ยกตัวอย่างเช่น ที่ถ้าพอจะพูดได้ เช่นทำนอง
อืมมันน่าจะพูดไม่ได้
อืม
มันหยาบมาก หยาบจริงๆตั้งแต่เกิดหนูก็ไม่เคยพบไม่เคยเจอ
หยาบมาก อืมไม่คิดว่า
ค่ะ
คนเป็นมนุษย์จะทำกับเรางี้ได้
อย่างเออ รีบเผาศพลูก ถ้าศพลูกยังอยู่
อืม อืม
คงจะไม่ยุ่งยากอะไรขนาดนี้แต่แต่หนู้เชื่อมั่นว่าตำรวจอ่ะเขาค่อยๆทำงาน
โอ อืม ครับ
หนูคิดว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม อย่างน้อยคือ
อืม
อย่างน้อยคือเราไม่ใช่
ตอนนี้ก็ได้มาเล่มแล้วนี่พระ
ค่ะ <laughs> เออใช่ค่ะ
เออศาลเขาออกหมายจับแล้วอืม อืม
แล้วเออหนูคิดว่าหนูเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
อืม อืม
เขาต้องค่อยๆทำให้ละเอียด เพราะว่าเป็นคดีที่เอ่อผู้คนให้ความสนใจจำนวนมากเขาจะทำเอ่อเรียกว่าอะไรแบบฉาบฉวยไม่ได้
ครับ อืม
หนูเชื่อมั่นว่าเขาทำดีที่สุดแล้วเพื่อเรา
ครับ
ขอให้เราแค่อดทน เราไม่ใช่นักสืบ
อืม
เราไม่ต้องไปตามสืบ
ครับ
ไม่ต้องจ้างสืบนู่นนั่นนี่เอง
อืม
เราแค่รอใจเย็นๆเอ่อหนูไม่ได้ปีนเขาค่ะ
ต้องไปปีนเขาอะไรด้วยไหม ปกติอะ ไม่ได้ปีนนะ
ค่ะ
อืม
แล้วเอ่อมีเอ่อดราม่าที่สุดก็น่าจะเป็นรีบเผาศพลูก
อืม เป็นไงอะ
หนูอยากตอบว่าหนูไม่ได้รีบนะ
อืม
ครั้งแรกที่ศพลูกหนูกลับมาบ้านน่ะเอ่อเย็นวันที่สิบห้านะ ถ้าจำไม่ผิดคือ
เดือน
พบศพวันที่สิบสี่พฤษภา
พศ
สองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะเย็นวันที่สิบห้านะศพลูกมาถึงบ้านสองทุ่ม
อืมครับ อืม
แต่คือทุกคนที่อยู่ในนั้นก็คือแบบ เออทำไมมันมันผิดปกตินะ อย่างนั้นอย่างนี้ทำไมไม่มีหลักฐานอะไรอะไรประมาณนี้ก็เลย
ครับ
เราก็เลยคุยกับตำรวจแล้วอยากส่งไปอีก
อืม
เรารู้แหละว่าการผ่าศพมันจะเป็นยังไง เพราะหนูหนูเคยดูเอ่อคุณหมอพรทิพย์นะคะหนูชอบดู
อ๋อครับครับครับ
เรารู้ว่าลูกเราต้องโดนอะไรบ้างนะ
อืม
ต้องทำใจมากๆเลย
ครับ
หนูยอมส่งไปอีก แล้วเอ่อโรงพยาบาลตำรวจน่ะ หนูคิดว่าเป็นสถาบันที่ดีที่สุดแล้ว
ครับ
ก็ส่งส่งไปอีกค่ะ
อืม
ทั้งๆที่ลูกเราเพิ่งมาที่บ้าน
ครับ
แล้วเด็กอะนะเขาต้องโดนอะไรบ้างการผ่าศพ
อืม น้ำหนักแค่กี่กิโลนี่ลูก
เก้ากิโลกว่าๆค่ะ
อืม ความยาว
เอ่อความสูง
สูงอะ
จำไม่ได้แน่ชัดเก้าเก้าสิบห้าหรือร้อยนี่แหละค่ะ
อืมอืม
ประมาณนี้
อืม นะครับ หนักแค่เก้ากิโลอ่ะต่อเลยฮะ
ค่ะ
เรื่อง เรื่องเรื่อง
แล้วลูกเราที่หน้าตาน่ารักก็จะโดนโดนผ่าโดน
อืมชำแหละ
อืม ใช่เราโดนชำแหละ
อืม อืม
แล้วก็คือหนู
อืม
หนูไม่ยอมดูศพลูก
อืม
มีคนประณามมากๆ คือถ้าดูแล้วตายทั้งเป็นน่ะอยู่ไม่ได้ เราอยู่ไม่ได้เลย
ครับ อืม
แต่ในขณะที่เราจินตนาการว่าลูกเราโดนอะไรบ้างเนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วคือถ้าเราดูศพลูกแล้ว มันจะมีผลดียังไงบ้าง
ครับ
ซึ่งเราก็ฝากทางตำรวจฝากทางแพทย์ที่ผ่าศพให้ให้ทำให้ดีที่สุดอะ
อืม อือฮึ ครับ
เพราะว่าเราไม่มีความรู้คือดูนะนอกจากจมปักแล้วก็
ครับ อืม ติดตา
เออติดตาใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้
อืม
ก็เลยไม่อยากดู ก็มีญาติหลายๆคนก็บอกว่า คือดูแล้วมันไม่มีประโยชน์นอกจากความเสียใจที่แบบว่าทำมาหากินไม่ได้แล้วต้องมีภาระอื่นอีกมากมายก็เลย
อืม
มันไม่มีประโยชน์ก็เลยไม่ได้ดูลูก
ครับ
แล้วถูกประณามมากๆว่าไม่ดูศพลูกอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับอันครับ
ซึ่งเราจินตนาการว่าน้องจะต้องโดนผ่า เอ่อผ่าศพอ่ะหนูเคยดูแบบผ่ากะโหลกเอาสมองออกมาแล้วก็เก็บเข้าไปไว้แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็พัน
อืม ครับ อืม อืม เราทนดูไม่ได้
เราเราจะดูเพื่ออะไร
อืม ครับ
ที่บ้านหนูจะมีรูปน้องที่ยิ้มที่แบบ
ครับ
จะมี
อืม
จะมีรูปน้องที่
เบาเหรอ
ยิ้ม
เสียงเบาไหมเบา
ค่ะ
อืม ไม่น่าเบา เบา เอา เอา ลองพูดดิ
เราจะไม่ยอมไม่ยอมมองภาพที่เป็นแบบนั้นน่ะ จะมีแต่ความน่ารักที่เราอยู่ด้วยกัน
เสียงแม่ไม่ค่อยได้ยินเหรอ
ได้ยินอาจารย์
ได้ยินนะ
ได้ยินครับได้ยิน
หึ
ค่ะ จะมีแต่ความน่ารักที่เราอยู่ด้วยกัน
ก็ได้ยินเนี่ยนะ
ได้ยินครับได้ยินชัดครับ
อืม อืม นะครับเดี๋ยวนะไอตัว อืม
จริงๆแล้วก็อยากอยากจะตอบ
อ่ะ
อยากจะตอบทุกคำถามที่เขาเม้นต์มาใน
อืม
เฟซบุ๊ก เรานะ
ครับ
อยากจะตอบเหลือเกิน แต่ก็
อืม
คือนิ่งแล้วมันดีกว่า
ครับ
นิ่งแล้วคือ เอ่อ บางอย่างเราก็รู้ว่า
อืม
ลูกเราเป็นยังไงยังไงในระหว่างที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนนะคะ ตำรวจสืบน้องน้องเป็นยังไงโดนอะไรยังไง
ครับ ครับ
แต่เราจะระบายให้ใครฟังไม่ได้เลย เราต้องเก็บเป็นความลับบอกพ่อไม่ได้
อืม ครับ
บอกพ่อชมพู่ไม่ได้เพราะเขาจะอารมณ์ร้อนเขาจะทำอะไรบุ่มบาม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นแม่ชมพู่ต้องเก็บไว้คนเดียว
อืม
เออคือมันเป็นเป็นเหมือนกับระเบิดอะที่อยู่ในใจ
อึดอัดไหมอึดอัด
อึดอัดค่ะ
อืม
ถ้าเราพูดไปเดี๋ยวพ่อทำอะไรแล้ว มันจะพังทุกอย่างจะพัง
อืม
ก็ต้องเก็บไว้เพราะว่าผู้ชายความอดทนมันน้อยค่ะ
ครับ ครับ
มันเป็นอะไรที่อธิบายยากมาก แต่ความนิ่งคือจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราก็ต้องนิ่งค่ะ
ครับ อืม
อยากตอบทุกคำถามที่เขาว่าเรา เออแล้วหลังจากนั้นคือ เอ่อประมาณเดือนตุลา
อืม
เราเริ่มขายของแล้ว
ครับ
รู้แล้วว่าไปกรีดยางมันอันตรายแล้วนะกรีดยางไม่ได้แล้วนะ
อืม
แต่แต่ว่าตอนเดือนตุลาน่ะเราเปิดหน้ายางด้วย แล้วก็เริ่มขายกระเป๋าลดโลกร้อนค่ะ
อืม ครับ
ขายกระเป๋าลดโลกร้อน
อืม
คือมันร้อนมาก ทรมานมาก
ครับ อืม
เป็นการเปิดร้านที่อยู่ในนรก
อืม
ซึ่งแม่กับลูกทำคู่กัน ลูกเป็นแอดมิน
อืม ครับ
เพราะว่าพ่อเขาอ่านหนังสือไม่ได้
อืม ลูกอายุเท่าไหร่แล้วลูกลูกคุณเนี่ย
เอ่อตอนนี้สิบสี่ปีเต็มค่ะ
โอ้โหยังเด็กอยู่เลย
ค่ะใช่
อืม
แล้วตอนนั้นเขาสิบสามปี
อืม
ตอนเดือนตุลาปีหกสาม
อืม
แม่เปิดเปิดร้านขายกระเป๋าผ้าลดโลกร้อน
ครับ
น้องก็ต้องอ่านเม้นต์แม่ก็อยู่หลังกล้องไลฟ์สด
อืม ครับ
แล้วคราวนี้คือทุกคอมเมนต์นี่นรกชัดๆด่าลูกบ้าง
อืม
ด่าแม่บ้าง ร้อยเม้นต์น่ะมีดีอยู่สิบเม้นต์ก็มีก็มีคนที่เขาสงสารพวกเราแล้วก็
อืม ครับ
พยายามจะมาไล่พวกนั้นไปแต่ก็สู้ไม่ไหวหรอก
อืม พอมันเยอะ
ค่ะ มันเยอะมาก
มามาเป็นฝูง
ค่ะ แล้วก็เอาไปแขวนเอาไปด่าใช่
ฝูงไฮยีน่า อืม
ฉีกเนื้อ
อืม เข้ามาซ้ำเติมแล้วก็ด่าทอ
ใช่ ด่าแม้กระทั่งเด็กแบบ
อืม
บางทีหนูยังเห็นเวลาหนูไลฟ์สดแล้วเห็นลูกหนูแบบทำหน้าเออเออ
อืม
โดนละเป็นอะไรอะลูก
เหรอ
แล้วหนูก็แกล้งทำแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์น้องเป็นอะไรนะ หนูก็เข้ามาดูแบบหยาบมาก ด่าด่าเด็ก หยาบมากๆเลยค่ะ
อืม
ได้แต่แคปแคปแคปจนต้องซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเพราะมันเต็ม
ครับ
คิดว่าสักวันหนึ่งคงมีทนายดีๆมาช่วยเราแล้วจะแคปเก็บไว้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 จนโทรศัพท์เต็ม
อืม อืม
แต่พอหลังๆมาคือ เราขายของค่ะ เราต้องถ่ายรูป ต้องถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ลูกค้าว่าชิ้นนี้กี่บาทกี่บาทน่ะแต่เราต้องต้องผ่านเม้นต์พวกนั้นที่เราแคป
อืม อืม
เราต้องผ่านข้อความที่เราแคปไว้ซึ่งทรมานมาก
อืม
บางทีเราก็ดูดูแล้วตาเราไม่ดีอะอ่านไม่ชัดเราก็กดกดขึ้นมาดูว่ามันคืออะไรเป็นข้อความที่หยาบมาก
ครับ อืม เอ๊ะ แบบนี้เหมือนกันเลย ฆ่าลูกเรายังไม่พอ ยังจะมาฆ่าเราอีกนะ
ๆ ค่ะ หนูว่าเราตายทั้งเป็น
อ่า ก็นี่ไง
ค่ะ
หยุดหยุดกันซะครับ พวกผู้ร้ายทั้งหลาย อืม
แล้วเอาเอารูปเราไปแต่งนู่นนั่นนี่ใส่ตัวหนอนบ้างใส่อะไรบ้างแล้วแต่คุณจะจะทำให้สะใจคุณอ่ะ
อืม อืม อืม
ก็อยากจะอยากจะถามว่าเราทำอะไรให้คุณเหรอ
อืม ครับ
ลูกเราตาย ลูกเราถูกฆ่าตาย
อืม
คุณเดือดร้อนอะไรไหมทำไมเราทำอะไรให้เดือดร้อนนักหนา
อืม ฆ่าลูกเราตายแล้วยังมาซ้ำเติมจะมาเหมือนจะฆ่าเราตายทั้งเป็น
ค่ะ แล้วแล้วก็มีคำถามที่ชอบถามน้องว่าทำไมไม่ดูน้องแต่ถามคนตัวพี่ทำไมไม่ดูแลน้องอะไรประมาณนี้
อืม อืม ครับ อืม
คืออยากจะบอกว่าน้องน่ะเขาอยู่ด้วยกันเขาเล่นด้วยกันอยู่ใกล้ๆบ้านในละแวกบ้านน่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าปล่อยให้น้องไปคนเดียวหรืออะไร
ครับ
ถ้าไม่มีคนมาพาชมพู่ไป
อืม
นั่นน่ะมันเป็นพื้นที่บ้านเราค่ะ
อืม
แค่ห่างจากบ้านเราแค่สิบเมตรอ่ะ จากต้นมะม่วงมาบ้านน่ะ
อืม
ถ้าไม่มีใครพาไปน่ะ
อืม
แล้วมันจะเกิดเรื่องได้ยังไง เพราะเพราะเขาอยู่ในบ้าน
อืม อืม ต้องมีคนพาไหม
ค่ะ
เดินขึ้นไปเองได้ไหมภูเหล็กไฟ
อันที่จริง อยากจะให้โทษคนที่ทำมากกว่า
เหรอ อยากจะฝากไปถึงคนที่ทำว่าไงบอกเขา
ค่ะ อยากจะฝากไปถึงคนที่ทำว่าคุณ
อืม
คุณไม่ใช่แค่ฆ่าชมพู่หรอก คุณฆ่าครอบครัวเราทั้งเป็นอีกต่างหาก
อืม อืม
คนที่อยู่ข้างหลังสามคนน่ะ คือแทบแทบจะอยู่ไม่ไหว
อืม ทนทุกข์ทรมานใจ
ค่ะ แล้วในในกระแสสังคมที่ดราม่ามากๆเลย เราไปตลาดยังโดนตะโกนใส่นู่นนั่นนี่
เขาตะโกนว่าไงฮะ
เออ ตะโกนว่าหนูหน้าเหมือนคนคนนึงน่ะ แล้วก็ถามหาหาลุงบ้าง ลุงไม่มาเหรอ
อืม
ทั้งๆที่รู้ว่าเราเป็นแม่ชมพู่
ครับ
ก็มีบ้างแล้วก็ คือหลายอย่างอะค่ะมันทำให้เราไม่อยากออกไปข้างนอกจนต้องซื้อซื้อของเซเว่นมาไว้ในตู้เย็นมาก
อืม อืม
ๆแล้วก็มีหลายคนที่หลังๆมาตอนนี้คือเราเราเปิดเพจใหม่ตอนนี้เราเปิดเพจใหม่เป็นชื่อเพจร้านผ้าแม่น้องชมพู่ค่ะฝากฝากทุกคนด้วยค่ะ
อืม
ร้านผ้าแม่น้องชมพู่ต้องมีแม่น้องด้วยค่ะ
อืม
ต้องมีคำว่าแม่น้องชมพู่ด้วยตอนนี้ผู้ติดตามก็เก้าหมื่นห้าพันกว่าคนนะคะ
อ่ะยังไง เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ช่วยไปกดติดตามหน่อยนะ
ค่ะฝากกดติดตามด้วยค่ะฝากอุดหนุนด้วย
ครับอ่า ยกมือไหว้ เอฟ ซี หน่อยพอดีนะอ่าทุกอันเลยกล้องเลยกล้องมันเยอะนะ
ค่ะ ฝากทุกคนเลยค่ะ
อ่านะอ่าฝาก เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์
ค่ะ
มีอยู่ล้านสี่ล้านห้าก็ช่วยไปตามเขาหน่อย
พอเรา พอเราเปิดเพจใหม่เพจนี้จะเป็นเพจที่ดีมากๆเลย
อืม
ผู้ติดตามน้อยแต่เป็นเพจที่
ทาง Facebook หรือทางไหน
เอ่อ Facebook ค่ะ
อ๋อชื่ออะไรเนี่ย
เพจร้านผ้าแม่น้องชมพู่ค่ะ
ร้านผ้าแม่น้องชมพู่อ่าเอฟ
ค่ะแล้วก็
ซี ทนายคลายทุกข์ไปกดสักคืนนี้สักแสนก่อนอ่า
ค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube แม่น้องชมพู่แฟมิลี่ค่ะ
แม่น้องชมพู่แฟมิลี่
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ลุงพลแฟมิลี่นะ
<laughs> คนละ
อันนั้นไม่อันนั้นอันนั้น
คนละแฟมิลี่กันค่ะ
คนละพ่อ
คนละแฟมิลี่กัน
อ่าอันนั้นอันนั้นไม่ต้องกดเพราะคนก็เยอะแล้วอืมนะ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อืมแล้วแล้วในเพจนั้นมีอะไรยังไง
เพจใหม่ของเรามันจะจะดีขึ้นมามากพอเราสร้างเพจใหม่ขึ้นมาทุกคนมีแต่มีแต่เอ่อให้กำลังใจเพจนี้เป็นเพจที่คัดคนเรียบร้อยแล้ว
อืม เหรอ เหรออืมแต่
ค่ะเพจเก่านี่มันผู้ติดตามเยอะจริงค่ะแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นป่ารกค่ะ
ป่ารก
ค่ะ
มีแต่พวกอะไร
เออทีแรกทีแรกก็เข้ามาติดตามก็เข้ามาด่า
สัตว์เลื้อยคลานเข้าไป เหรออืมจะ